จับตาดูให้ดีนะครับ bitcoin จะไปในทิศทางไหน และช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายมากๆ ฉะนั้นอะไรเป็นอุปสรรคที่อันตรายที่สุด เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารของโลกด้วยกันนะครับ อาจจะไม่ใช่ข่าวของคริปโตโดยตรง แต่ผมอยากให้ทุกท่านนะครับระวังไว้ให้ดีในช่วง วัน พฤหัสนี้นะครับ วันศุกร์ และก็วันเสาร์วันอาทิตย์ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงตลอดเดือนนี้นะครับตั้งแต่ 30 วัน ผมไล่เรื่องของไทม์ไลน์ของ Bitcoin ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ ถ้าเกิดอ่านเกมเนี่ยของการขึ้นของราคา Bitcoin คร่าวๆเนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะครับ ผมต้องย้ำนะครับว่าในช่วงนี้ เรื่องของกระแสเงินสดเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ 2 ตัวหลักๆด้วยกันนะครับ คือเรื่องของ น้ำมัน นะครับ Bitcoin ทองคำนะครับแต่ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเงินเนี่ยกำลังที่จะ เขาเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนกันนะครับระหว่างน้ำมันกับ bitcoin เนี่ยที่จะแย่งกันขึ้นแย่งกันลงตลอดนะครับรวมถึงหุ้นพวกสายเทคด้วยนะครับก็จะอยู่ฝั่ง bitcoin ก็จะมีการแย่งนะครับสังเกตเลยดูตั้งแต่วันอาทิตย์ ข่าวตั้งแต่ เจอโรม พาวเวลออกมาพูดว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะผมขอไม่เจาะรายละเอียดนะครับตอนนั้นราคาคริปโตก็เริ่มลงจริงๆนะครับอีเธอเรียมจาก 3,000 ไม่สามารถรักษาทรงได้ อยู่ที่ 2,900 bitcoin นะครับจาก 42,000 ลงมา 41,000 นะครับเราก็จะเห็นเลยว่า ความผันแปรเนี่ยมีทุกวันเลยนะครับข่าวสารต่างๆต้องจับประเด็นดูให้ดีว่าฝั่งไหนเป็นมิตรกับคริปโตนะครับส่วนตัวผมมองในระยะเนี้ยฝั่งที่เป็นมิตรกับคริปโตจริงๆคือรัสเซีย นะครับก็ไม่รู้ว่าทาง ใครเป็นคนเก็บหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นใครเก็บคริปโตหรือเปล่าฝั่งของสหรัฐหรือฝั่งของรัสเซียแต่เอาละนะครับข่าวรัสเซียมาเมื่อไหร่นะครับ รัสเซียมีความได้เปรียบ bitcoin นะครับแล้วก็อีเธอเรียมจะขึ้นทันทีเลย นะแต่ฝั่งไหนที่เป็นข่าวด้านลบนะครับจะทำสงครามเพิ่มเนี่ย โอ้โหน่ากลัวมากๆนะครับและเป็นอุปสรรคต่อการ เติบโตของ Cryptocurrencies มากพอสมควรเลย เอาแหละเราพูดโดยรวมนะครับเรื่องของกระแสเงินสดเนี่ยนะครับมันช่วงชิงกันตลอดในปี 2022 นี้นะครับฝั่งหนึ่งอยากที่จะให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นฝั่งหนึ่งอยากที่จะรวยเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ก็ผมไม่ขอระบุฝั่ง เอาแหละในวันนี้นะครับเรื่องของ อุปสรรคจริงๆนะครับที่จะทำให้คริปโตอยู่ในความสุ่มเสี่ยงตลอดสัปดาห์นี้คือใคร ผมต้องบอกเลยนะครับคือโจไบเดน นะครับโจไบเดนตอนนี้นะครับ ก็น่าจะ เดินทางนะครับและก็ไปประชุมแล้วนะครับ ฉะนั้นการประชุมเนี่ย3เวทีเลยในวันเดียวนะครับ ที่กรุงบรัสเซลส์นะครับของเบลเยียมเพื่อหามาตรการการคว่ำบาตรและกดดันรัสเซียเพิ่มขึ้น นะครับให้ยุติการบุกยูเครนและดำเนินการครบมา1เดือนแล้วนะครับเหล่าผู้นำตะวันตกนะครับทั้งนายโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีจะส่งสัญญาณเตือน ถึงประธานาธิบดีของรัสเซียคือวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ ว่ารัสเซียจะต้องรับผิดชอบต่อผลร้ายที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นทางไบเดนก็เลยจัดการประชุมทั้ง3เวทีนะครับข้อมูลนี้มาจากTNN ออนไลน์นะครับแล้วก็มีการประชุมที่องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือนะครับ NATO นะครับแล้วก็กลุ่ม G7 นะครับและก็พยายามที่จะปลุกเร้าให้ผู้นำเนี่ย ในพันธมิตรของตัวเองนะครับต่อต้านรัสเซียนะครับตอนนี้ผมก็ได้ข่าวนะครับว่ามันมีการเล่นข่าวเรื่องของการยึดเมืองนู้นนะครับรัสเซียยึดเมืองนี้ รู้สึกสับสนมากนะครับแล้วก็ทาง นาโต้เนี่ยก็พยายามที่จะ ดันอาวุธเข้าไปนะครับให้คนยูเครนสามารถมีอาวุธในการรบกับรัสเซีย เอาแหละนะครับการมาตรการการคว่ำบาตรเนี่ยนะครับไม่ได้ไปแค่รัสเซียอย่างเดียว ไปถึงจีนด้วยนะครับและก็เชื่อว่าการ คว่ำบาตรเนี่ยนะครับอาจจะก้าวไปถึงจีนในเร็วๆนี้และจะเป็นข่าวที่ทำให้ ราคาตลาดโลกนะครับพวกสินทรัพย์เนี่ยจะเกิดความผันผวนอย่างรุนแรงนะครับก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่า เกี่ยวกับสินทรัพย์ของ Cryptocurrencies เป็นยังไงนะครับในขณะนี้มีความสุ่มเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะข่าวเรื่องของสงครามนะครับและก็ดูทางฝั่งที่เป็นฝั่งของ ที่อยากจะทำสงครามเนี่ยนะครับก็อยากที่จะทำสงครามไปถึง เดือนเมษายนนะครับเข้าเดือนพฤษภาคมคือกะกินให้อิ่มเลย นะครับจะขายอาวุธขายน้ำมันกัน นะครับก็ต้องดูด้วยกันนะว่าทิศทางมันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ส่วนตัว Cryptocurrencies นะครับจะย่อไหมนะครับในราคาโดยทั่วไปผมคิดว่าย่อนะครับแล้ว ถามว่ามันจะ spike ไหมนะครับถามเลยนะครับถ้าเกิดดูในขณะนี้ ราคาของ Cryptocurrencies จะไม่ spike นะครับแต่จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ดูทางการเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็มี ผู้เล่นนะครับแล้วก็ คนที่เป็นระดับปาวานหรือนักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้ามาลงทุนเพิ่มนะครับฉะนั้นเม็ดเงินเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามามากขึ้นแต่มันจะไม่โฟลว์นะครับช่วงนี้ต้องดูต่อไปนะครับยังคาดการอะไรไม่ได้แต่ก็ต้องระวังไว้นะครับว่า Cryptocurrencies นะครับโดยเฉพาะ bitcoin เนี่ยอาจจะไปถึง 45,000 ได้ และ มันอาจจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้นะครับที่ราคา 45,000 มันอาจจะ spike ขึ้นไปเลยนะครับคือพุ่งขึ้นไปเลย หรืออาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ 45,000 ลงมา 44,000 แล้วก็กลับขึ้นไป 46,000 เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับก็ต้องติดตามข่าวตรงนี้กันให้ดีนะครับติดตามข่าวกันทุกวันและผมย้ำนะครับว่าถ้าเกิดจะดูสื่อต้องดู2ด้านด้วยนะครับอย่าดูฝั่งที่เป็นสื่อที่โปรอเมริกาอย่างเดียวนะครับต้องเป็นสื่อเป็นกลางหรือโปรทางรัสเซียด้วยดูมุมมองทั้ง2ด้านนะครับเพื่อจะทำให้เราเข้าใจของทิศทางของตลาดของ Cryptocurrencies มากขึ้น เอาแหละนะครับวันนี้ผมก็พูดประมาณนี้แหละนะครับว่าความสุ่มเสี่ยงตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วสิ่งที่ต้องรับต่อสถานการณ์ของตลาดคริปโตตอนนี้ก็คือเรื่องของสงครามนี้แหละนะครับสงครามนะผมบอกเลยนะไม่ใช่เป็นตัวหลักหรอกที่ทำให้ราคาคริปโตร่วงแต่เป็นความโลภของมนุษย์นะครับและการเก็งกำไรฉะนั้นเรื่องของสงครามก็เป็นแค่เรื่องหนึ่งนะครับยังไงตลาดคริปโตต้องโตอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตลาดคริปโตเหมาะกับเศรษฐกิจในยุคหลังโควิดนี้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางเลยและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Bitcoin Ethereum ด้วยนะครับทักไปที่ได้ที่เพจเลยนะครับเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้นะครับเรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ และเหรียญนี้นะครับจะบอกข้อมูลเบื้องต้นให้อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3% นะครับแล้วก็เหรียญนี้ก็จะช่วยท่านในการลงทุนนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ผมก็บอกประมาณนี้ใครสนใจนะครับทักเข้าไปที่เพจเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ละกันและเน้นย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ตัดสินใจในการลงทุนควรตัดสินใจศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้